เดี๋ยวบ่าวโจสิเก็บจากทั้งพุ่นไปก่อนปุ๊บ ไปหันมานี่แล้วก็ไปขึ้นพุ่น มารอลุ้นนำกัน คือบ่ โอ้ย อู้ยมื่น เกือบเกือบ อ่าพี่น้องไหม อืม คุณนะอุ้ย อันนี้บ่ทันบ่ทันได้ไล่ใส่ดินี่ขนาดบ่ได้ไล่ปานใดเด้นี่ เบิ่งลองเบิ่ง คุณนะ ปาดพี่น้อง อู้ คุณนะเบิ่งติล่ะ เห็นบ่เห็นบ่ซูมมาเบิ่งใกล้ๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะอู้ อื้อพี่น้อง อ่อนซ้อนเนาะพุ่นน่ะอู้เริ่มหนักแล้วบัดนี้ เอ้า นี่เนี่ย จังบ่ อือ มีแต่ตัวงามเลย อึ๊บ อือ ฮะ ทางนี้คือเงียบแท้ เอา อู้เต็มมองแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เริ่มหนักมือแล้ว รอบเดียวพอ อืม เอา ฝั่งนี้เงียบอยู่ครับ อย่าอู้ ติดอยู่ติดอยู่ อ้าว อื้อหือ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง ไม่เคยผิดหวังครับ มาทีไรไม่เคยผิดหวัง มีแต่สมหวังพี่น้องเมื่อกี้ เบิ่งเอา คักบ่ เออ เบิ่งนี่ล่ะพันนาเอ้ย เห็นบ่พุ่นน่ะเออ มื้อนี้มากับลูกชายคือหมานแต่พี่น้องเอ้ย ต่อไปสิพามาตลอดเลยเนาะ หมานนำผู้ใดนี่หึ หมานนำลูกชาย <laughs> โอ้เบิ่งจังได๋พี่น้อง ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม โอ้ย เบิ่งจิล่ะ
เนี่ยมันมีแต่ใส่นี่อีหลีใส่หน่อยบ่ได้เลยพี่น้อง
อื ม งามแห้งพี่น้องเอ้ย
มีแต่ใส่เขาเรียกอะไรนะปลาซิว้อ้าวเหรอ
อู เออมาถ่ายรูปถ่ายรูป
เปียเปีย
นะ เออ
โอ้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ทำเยี่ยมงี้นี่มอง อืม ไปพี่น้องเห็นได้กินเนาะบัดนี้ เห็นได้กินยิ่งแซ่บ
มก
หมกดิหมกใส่ใบตองหรือหมกใส่หม้อ
มกใส่ใบตอง
หมกใส่ใบตองไป
ไป
โอ้ยหมานหมานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้